สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งานกล้อง Olympus นะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล OM-D หรือว่าตระกูล PEN เนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยพี่เชื่อว่าจะต้องสับสนกับระบบเมนูของทาง Olympus แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะครับถ้าจับจุดได้มันก็จะทำงานได้สะดวกคล่องตัวด้วยนะครับเพราะว่าเขามีแนวคิดในการจัด วางเมนูเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ วิธีคิดง่ายๆนะครับของ การจัดโครงสร้างเมนูของทาง Olympus ที่พี่หาวจับจุดได้เนี่ยนะครับก็คือว่าเขาจะบอกกับเราว่าเมนูไหนที่ ใช้งานบ่อยเขาจะเอามาไว้ด้านนอกนะ ให้เราหยิบจับได้ง่ายเหมือนกับเวลาที่เราวางของบนโต๊ะอันไหนเราใช้บ่อยเราก็จะเอาไว้ใกล้มือนะครับ ส่วนอันไหนที่นานๆใช้ทีหรือว่าใช้แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากเขาจะเอาไว้ลึกๆมันจะเป็นแบบนี้โครงสร้างของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเป็นโครงสร้างต้นไม้แตก แขนงย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับนี่คือหลักการและก็แนวคิดวิธีการจัดการเมนูของทาง Olympus นะครับเวลาใช้งานสะดวกคล่องตัวนะครับแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจกับหลายๆเรื่องสักก่อนนะครับแล้วก็ยังมีตัวช่วยอีกเยอะเลยนะครับพี่อาจจะค่อยๆแนะนำไปในซีรีส์นี้แล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ ในตอนนี้นะครับพี่เอาจะมาแนะนำเมนูหลักๆก่อนของทาง Olympus ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงแต่ว่ากล้องที่พี่เอาจะใช้เนี่ยจะเป็นตัว PEN F นะ ซึ่งไม่ต้องกังวลใครใช้รุ่นอื่นก็ได้เหมือนกันเพราะว่า Olympus นี่จับเมนู แทบจะเหมือนกันนะใส่ไว้ในกล้องแทบจะทุกรุ่นจะแตกต่างก็จำนวนของมันแค่นั้นเองนะครับโครงสร้างหลักๆเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะ อันนี้คือ เมนู หลักเมื่อเรากดปุ่มเมนูของตัวกล้องแล้วนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเหมือนกับแท็บนะซึ่งแท็บตรงนี้มันแบ่งกลุ่มการทำงานนะครับมันแบ่งกลุ่มการทำงาน เราจะเห็นนะครับว่ามันมีรูปกล้องนะครับแล้วเขียน1 2อันนี้คือกลุ่มหนึ่งเรียกว่า shooting menu shooting menu 1 2เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถัดมาจะเป็น playback menu เห็นไหมครับ ต่อมาเป็น custom menu setup menu ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองแล้วนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะครับเพราะ shooting มี2นะครับแต่ว่าเมนูหลักๆเนี่ยก็จะมี 4 กลุ่มนะครับ shooting 1 playback 1 custom 1 แล้วก็ตัว setup อีก 1 ตรงนี้เป็นหลักเลยง่ายมากนะครับแล้วเขาจัด ระบบยังไงนะครับตัว shooting menu เนี่ยนะครับจะเป็นการปรับระบบ การถ่ายภาพของเราอย่างเช่นเราต้องการลักษณะไฟล์แบบไหน JPEG RAW ความละเอียดประมาณไหนสัดส่วนของภาพประมาณไหนอะไรพวกนี้เขาจะเอามาวางไว้ที่ Shooting Menu เราจะต้องไปปรับก่อนที่เราจะออกไปถ่ายภาพของเรานะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนกับหัวใจหลักๆในการบันทึกภาพนะครับถัดมา อันนี้จะเป็น playback นะครับ ตัว playback เนี่ยจะจัดการเกี่ยวกับรูปที่ถ่ายมาแล้ว เวลาที่เราวิวดูภาพว่าจะให้มันหมุนไหมนะครับ จะเข้าไป edit รูป จะไป print จะไปอะไร จะอยู่ในนี้ อันนี้คือหลังจากที่ถ่ายภาพมาแล้วเห็นไหมง่ายไหมสองอันแรกเป็นตอนที่เราจะถ่ายนะครับ เราตั้งเอาไว้ระบบโดยรวมจะดูตรงนั้น ต่อมาอันนี้จะเป็น playback menu นะครับ อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็น custom menu ซึ่งจะวางโครงสร้างย่อยลงไปนะครับให้ดูนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ จะวางโครงสร้างย่อยลงไป อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับปรับละเอียด ปรับละเอียดนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ AF นะครับ Button Release อะไรพวกนี้ ซึ่งเมนูย่อยเนี่ยนะครับ จะขึ้นเรียงตาม alphabet หรือว่าตัวอักษร ก็จะเป็น A A เขาก็จะเอาเกี่ยวกับ Auto Focus เห็นไหม AF ขึ้นมาวางนะครับ ส่วน B ก็จะเป็น Button ก็จะพยายามเหมือนกับเชื่อมโยงให้เราจำได้ง่าย ๆนะครับ C อันนี้จะเป็น release ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้างในมันก็มีบ้างนะครับ เป็นพวก continuous การ shooting อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี D ก็จะเป็น display E เป็น exposure ข้างล่าง F ก็จะเป็น flash นะ ส่วน G อันนี้ไม่ค่อยตรงแล้วเนาะ <laughs> ไม่ค่อยตรง ไม่รู้ตรงยังไงนะหลังๆนี้จะไม่ค่อยตรงละ ไม่ค่อยตรงละ I ก็จะเป็น movie นะครับ J built in K นะ แต่ว่าเขาพยายามเรียงตาม alphabet แต่พอใช้ใช้ไปก็จะจำได้ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็จะย่อยแตกลงไปเรื่อยๆนะครับ เมนูพวกนี้มันจะแตกลงไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่จะต้องลงลึกเขาก็จะใส่ลงไปเข้าไปลึกเลยนะฮะแต่ว่าพวกนี้เป็นเมนูที่เราไม่ต้องปรับตั้งบ่อยนะครับ ไม่ต้องปรับตั้งบ่อย หรือว่าปรับตั้งบ่อยมันจะมีตัวช่วยอีก ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงในตอนนี้นะครับถัดมานะครับปุ๊บอันนี้จะเป็น Setup เมนู เมนูนี้เนี่ยจะเป็นเมนูแรกที่เราได้กล้องมาแล้วเราจะต้องมาปรับตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือเวลา อันนี้เป็นปรับตั้งเวลานะครับ ต่อมาเป็นภาษา พี่เอาขอนิดนึงนะครับสำหรับการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพี่เอาแนะนำว่าขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ มันเป็นกลางและมันเป็นสากล แล้วพี่เอาแนะนำว่าทุกคนที่ใช้กล้องนะครับ ควรจะปรับเมนูเป็นภาษากลางๆเอาไว้นะเพราะว่าเวลาที่เราไปอ่านเจอคำศัพท์ในหนังสือในเว็บหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะอ้างอิงภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ ถ้าเราอ้างอิงภาษาไทยบางทีมันจะเชื่อมโยงไม่ได้อ่านแล้วก็จะงงๆนะครับไหนๆก็ไหนๆละเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยากมันเป็นศัพท์เฉพาะทางนะอันนี้เป็น Record View นะครับ ก็ว่าพอถ่ายแล้วจะให้มันแสดงภาพกี่วินาทีหรือว่าไม่แสดงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น auto อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะอันนี้ของพี่เป็น off ไว้นะครับ Wi-Fi เป็นระบบ Wi-Fi ว่าเราจะปรับตั้ง Wi-Fi ของเราเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะแยกเป็นตอนต่างหากนะครับ มีเมนู Display อันนี้นิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะซ่อนบางเมนูอย่างเช่น Custom Menu เนี่ยเอาไว้ได้ พอเรากด off ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัว Custom Menu จะหายไป เหลืออยู่แค่ 4 อันแทนนะแต่ว่านี้เปิดไว้เหอะไม่มีอะไรหรอกนะครับ แล้วก็เฟิร์มแวร์นี้ก็ระบบของตัวกล้องว่าตอนนี้เราใช้เฟิร์มแวร์อะไรเลนส์ใช้เฟิร์มแวร์อะไรนะ อันนี้ครับก็เป็นหลักๆนะหลักๆในการ ทำความเข้าใจกับเมนูของ Olympus นะครับ ก็จำเอาไว้ว่า อะไรที่ใช้บ่อยเขาจะเอาไว้ข้างนอกนะครับ อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้จะถูกซ่อนไว้ข้างในนะครับ แล้วก็แบ่งเมนูเป็น 4 กลุ่มนะครับ คือ Shooting Menu Playback Menu แล้วก็ Custom Menu Setup Menu อันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Shooting Menu นะครับ ตรงการ Setup นี่นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการ format card ทาง Olympus เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่นเขาจะซ่อนเอาไว้ แต่อันนี้เนี่ยเอามาวางอันแรกเลย เพราะว่าเวลาที่จะถ่ายเนี่ยเขาจะบอกว่าจะ format card ไหม เพื่อที่จะล้างระบบ Memory ของเรา ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการลักษณะไหนนะครับ แต่ว่า ก่อนจะ format คิดดีๆก่อนนะครับ ก็คือว่า ต้อง แน่ใจว่าในการ์ดไม่มีข้อมูลสำคัญอยู่แล้วนะ เรา backup ไว้แล้วนะครับ แล้วก็มา format แต่เราควรที่จะ format ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปรับโครงสร้าง Memory เวลา read write อะไรมันก็จะเร็วขึ้น การ delete การอะไรมันจะ ค่อนข้างสะดวกคล่องตัวกว่านะครับ เป็นโครงสร้างที่เหมาะสมเหมือนกับเราจัดห้องอ่ะถ้าเราจัดห้องเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนที่เราจะมาทำงาน มันก็จะทำงานง่ายนะครับ Memory ก็เหมือนกัน ส่วนข้างล่างพวกนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการปรับตั้งเมนูย่อยๆของทาง Olympus นะครับ ก็ไม่ยากเนาะไม่ยากนะพี่เหาก็จะเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงเนี่ยคอยทำซีรีส์นี้ให้เราทำความเข้าใจกับเมนูของทาง Olympus ได้อย่างราบรื่นแล้วก็ใช้งานมันได้อย่างสะดวกคล่องตัว